ปะปี้เช็ดตัวให้แล้วลูกยังร้อนอยู่ไหมครับ ร้อนไม่ร้อน
เรายังร้อนอยู่เลย
ร้อนไหมลูก ร้อนไหมครับ
ยังร้อนอยู่เลยต้องเช็ดใหม่
ปะปี้เช็ดตัวให้แล้วอ่ะร้อนไหมลูกยังร้อนอยู่ไหม
เอฟ ซี บอกว่าอากาศร้อนให้เช็ดตัวหนูหนู
ร้อนไหมลูก
อ๋อยังร้อนอยู่เลย
ร้อนอยู่
โอ้ยเอาผ้ามาเอาผ้ามา โอ้
อืม
ป๊อปปี้ต้องเช็ดให้
ไหนไหนดูสิร้อนไหม
ใหม่แล้วอ่ะ
ร้อนไหมลูก ร้อนไหมครับ
ร้อน
ยังร้อนอยู่ไหมลูก
ร้อน
ปะปี้เช็ดตัวให้แล้วอ่ะร้อนไหมลูกอืม ร้อนไหมครับ โชคครับ ปะปี้เช็ดตัวให้ลูกยังร้อนอยู่ไหมอืมไหนดูซิร้อนไหม ปะปี้เช็ดตัวให้แล้วยังร้อนอยู่ไหมอ่ะ อ๋อร้อน <laughs> เอา
เช็ดใหม่